สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อาวุธตกอยู่ข้างๆศพนะครับผมแบบเกม GTA IV นะครับผม ก็คือว่า เวลาเราฆ่า คนในเกมอาวุธมันก็จะตกอยู่ข้างๆศพนะครับผมมันจะ ไม่ลอยเหมือนมันจะไม่ลอยแล้วหมุนหมุนหมุนเหมือนภาคนี้นะครับโอเคเราไปทดลองกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราต้องหาเหยื่อรายแรกครับ นี่เลยครับผมบัลลาด ตึ๊บ ทุกคนสังเกตดูนะครับผมเงินกับอาวุธ ปืนมันจะหล่นอยู่ข้างล่างอ่ะ เงินกับอาวุธปืนมันก็จะหล่นอยู่ข้างล่างนะครับ แบบ GTA IV เลยนะครับผม หล่นแบบนี้เลยนะครับผม หล่นแบบข้างล่างอ่ะ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหม อาวุธปืนมันหล่นอยู่ข้างล่างอ่ะ เป็นสีแดงๆอะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่องมันมีเรื่องกันครับ ขึ้นไปตายในรถเลย <laughs> โอ้โหนี่ครับเงินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ มอด อาวุธตกข้างๆศพแบบ GTA V นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็ จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผมวิธีสอนลงก็จะอยู่ท้ายคลิปนะ ก็เราไปดูวิธีสอนลงกันเลยนะครับผมโอเคไปกันเลย เรามาดูวิธีการลง mod อาวุธตกข้างๆศพแบบ GTA IV กันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปมานะผมจากนั้นให้ท่านผู้ชมไปเตรียมแอปทั้ง 3 แอปนี้มานะผมแอป GTA Img2 แอป TXD2 แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับผมแอปแตกไฟล์นี่ผมจะไม่บังคับนะครับผมใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบาย แต่ผมจะใช้เป็นแอป Subscriber นะครับผม จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมโหลดไฟล์มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับผมเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์ MediaFire จากนั้นก็ให้เรา กดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะครับแล้วก็เลือกอันที่2ครับ Extract here จากนั้นเราก็จะได้แฟ้ม mod GTA IV มานะครับผมจากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มนะ เราก็จะเจอไฟล์ mod นะครับผม จากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gtsa นะครับผม แล้วก็เลือกคำสั่งครับว่า cut ครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง จากนั้นให้เรากดปุ่มกดกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางเลยนะผมปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างนะผมสีเขียวขวามือ พอวางเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป GTA Img2 นะครับ Open IMG นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com Rockstar Game GTSA นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ TXDB GTA 3.img กด select ปุ่มด้านล่างไปนะครับ จากนั้นให้เรากดจุด3จุดด้านบนนะครับผม แล้วก็เลือกคำสั่งที่2ครับผม add file จากนั้นก็ให้เลือก แฟ้มที่2นะครับ กดอีก กดอีก กดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจนมันออกมาหน้าแบบนี้นะครับผม ออกมาหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับผมแฟ้ม mod GTA IV แล้วก็ติ๊กไปที่ bonus.dff นะครับ จิ้มไปเลยนะจากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับผม จากนั้นก็กดจุด3จุดด้านบนเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นเลือกคำสั่งที่5นะครับผม reboot เป็นการทับไฟล์เพื่อความแน่ใจนะครับผมจะได้ไม่ผิดพลาดนะการความผิดพลาดอะไรแบบนี้ การไฟล์ตกหล่นนะฮะ ก็ จากนั้นให้ท่านผู้ชมออกจากแอปนี้ไปนะครับผมเหลือแอปสุดท้ายแล้ว จากนั้นก็เข้าไปที่แอป TXD2 นะครับผม จากนั้นให้กดปุ่มสีชมพูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ให้เราท่านผู้ชมกดที่รูปบ้านด้านบนนะครับผมขวาด้านบน รูปบ้านหรือโฮมของเรานั่นเอง กดปั๊บมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็แฟ้ม com.rockstar game GTSA ไฟล์ แล้วก็ TEXDB GTA 3แล้วก็ติ๊กถูกด้านบนนะครับผม กดติ๊กถูกไปจิ้มตรงสี่เหลี่ยมครับผม จิ้มไปเลย จากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับผม select จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มบวกสีชมพูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ให้เรากด คำสั่งที่2ครับผม จากนั้น ขึ้นหน้าแบบนี้ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่ ตรงรูปบ้านนะครับผมขวามือบน ตรงรูปบ้านนะครับปุ่มโฮมให้มันออกมาหน้าแบบนี้ พอมาขึ้นหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ แฟ้ม mod GTA IV จากนั้นก็ติ๊กถูกด้านบนเลยนะครับผมผมจะทำ ลูกศรสีแดงชี้ไว้นะครับผมติ๊กถูกด้านบน จากนั้นก็ให้กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับผม จากนั้นก็ให้เราเลือกคำสั่ง overwrite นะครับผม overwrite ผมก็จะทำสัญลักษณ์สีแดงๆกรอบแดงบ้างก็หรือลูกศรบ้างนะครับเพื่อบอกสัญลักษณ์ว่าต้องกดตรงไหนบ้าง จากนั้นกดปุ่มโอเคไปเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็รอสักครู่นะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกดโอเคไปเลยก็เสร็จสิ้นการ ลงมอดแล้วนะครับ ก็ถามว่ามันก็ไม่สับสนเท่าไหร่นะแต่มันก็ลงเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็โอเคนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมถ้าเกิดยังใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe หน่อยครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ